แฟนคลับ
พี่ไบร์ทกี้อยู่ตรงเนี้ยแสงโอเคไปนู่นแสงหายแล้ว
บ้าน เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แล้วกัน ย้อนเหรอเออนี่ก่อนอะค่ะมา
สงสารชุด
หมอส่งให้เอฟซีเปล่า
ชุดเขามีให้ใช่ป่ะ ปีนี้เขามีธีมป่ะ
มีให้ดิ
เอารองเท้า
แต่เขาไม่ได้มีธีมใช่ไหมปีที่แล้วเป็นธีมอะไรนะ เจ้าหญิงเจ้าชายเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ปีที่แล้วเจ้าหญิงเจ้าชาย
ครับ
รองเท้าถือไว้ก่อนนะรองเท้าถือให้ก่อนไหม
วางวางฉันไม่สามารถหยิบกล้องได้เลยเนี่ย
อะเออ เอาไม่เป็นไรหรอกน้องเอาซ่อนไว้ข้างหลัง ไม่เห็นหรอก
อ๋อเขาบอกฉัน
ไปถ่ายข้างบนไหมไป
ได้ไป
เดี๋ยวพี่แต๊กไอ้นี่อีก
โอเคครับลูก
ไปไปไป
เดี๋ยวพี่แต๊กรอนาน
ไปเน็ตมาถึงไหนแล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนเหมือนเนทกำลังจอดรถอะเราเลี้ยวเข้ามา ไม่ไม่
สวัสดีครับพี่แต๊ก
ของกินอยู่นั่น
ไปเลย
เจอกันนะเจอกันนะสวัสดีครับ
ครับผม
เย็นแล้วเนี้ย
ไม่เป็นไร
หยิบไม่ทันแล้วกล้อง อ๋อ ตอนเช้าเป็นลูกทุ่งไง
เขาบอกเข้าไปดูได้ไง
เป็นลูกทุ่งก่อน
ตกใจ ไม่กลัวไม่ได้ เออ เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอู้พี่ดา
บัง
สวัสดีค่ะลูก เออ ให้ถ่ายรูปก่อน โอเคโอเคอะถ่ายเลยรีบถ่ายรีบถ่ายเดี๋ยวน้องเข้า
ซุปเปอร์สตาร์ไง
วันนี้จะจะเดินพรมกี่โมงอะลูกประมาณ
หกโมงค่ะ
จะได้รอหกโมงนะ
โมงใช่
แต่ไม่ได้เข้านะลูกคือหกพอเดินพรมแดงเสร็จพี่ก็ได้กลับบ้าน อืม
ถามหาพี่แหม่มอยู่ว่าพี่แหม่มอยู่ไหน สวัสดีค่ะในนึกว่ามันเป็นห้างไม่ใช่ห้างใช่ไหม
หกโมงเย็น ฮะไม่ใช่
เออมีศูนย์อาหารนะ
นิด
มันไกลแม่จากตรงเนี้ย
ใช่
คือแบบมากันคนละทิศคนละทางคือไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนกัน
ก็ไบค์ก็จอดตรงนี้แหละลูก
ใช่รถไฟใช่ปะ
ใช่ใช่สีส้มๆอ่ะ
คือในแบบเฮ้ยถ้าไม่ใช่รถไฟก็คือมันเหมือนกันมากอะ
<laughs> ใช่ใช่ลูกใช่
จอดใกล้กัน
ยังยังยังรอพี่ต้นก่อน
โอเคโอเคโอเคเฮ้ย
ของจุง
หนักเปล่า
หิวฝากฝากกระเป๋าพี่พี่บอลเลย
หนักนะ
เน็ตพกระเบิดมา วันนี้ตีมอะไรอ่ะรู้ยัง
คะ
ตีมตอนเย็นตีมอะไรไม่รู้เลย
ไม่รู้อ่ะ
ถามพี่ใบเมื่อกี้ก็ไม่รู้
รู้รอลุ้นเหมือนกันว่าชุดเป็นยังไง
แต่ก็จะแตก
เมื่อปีที่แล้วจำได้ไหมว่าชุดตีมอะไร
เป็นแฟนตาซี
อืมนี่เป็นเจ้าหญิงน้อยๆอ่ะ
ใช่ไหม
เจ้าหญิงอ่ะเจ้าหญิง
เจ้าหญิงน้อยๆอ่ะ
พี่พงพี่คชาเป็นเจ้าชายนู่นนี่นั่น
เออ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 
อ้าว โอ้ย
อะไร
กี้มันขับเครื่องบินอะ
ทำไมอ่ะ
โห จะไปลงสุวรรณภูมิอยู่แล้ว
เลยเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะยืนตรงนั้นได้ไหม
ได้ได้ได้อ่ะ
มืดใช่ปะ
ใช่
อ่ะได้ได้
แสงเข้าดีเลยเนี่ย
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออเออสวยเลย
นี่เป็นไฟ
คือคือกล้องเรามัน auto ไงยังไงก็สว่างไงเราเลยไม่รู้สึก
หามุมมานะสวย
เอาเลยค่ะ
ทำไมตอนมาตอนนั้น อ๋อ มันคนละอาร้านใช่ไหมะ
คน
มันคนละที่ใช่ไหมะเกินฮะ อะไรนะ เปล่า
พี่พีทเขาคุยคนเดียวลูก
คุยคู่คนเดียว โอ๊ยหายใจก็พี่บอลผอมลงจริงๆ
อืมตรงนี้ไม่ไม่ค่อยมีตังค์กินข้าว
ดีแล้ว ดีเลยทีเดียว
ผู้จัดการผู้จัดการ
ผู้จัดการบอลถือหิ้วหิ้วกระเป๋าให้หกโมงเดินโอเคคนเยอะมากเลยไม่รู้จะอยู่รูไหนเลยอะ
กระเป๋าเน็ต
คนเยอะเหรอตอนนี้
เยอะเยอะข้างหน้างานเลยลูกเต็มเลย
อ๋อมันคนละที่นั่นนึกถึงอันเก่าตลอดเลยอ่ะ
เหมือน เหมือนตีมลูกทุ่งมาก่อนอะข้างหน้า
อ๋อ โอเคเหมือนปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ลูกทุ่งมาก่อน
ไม่ถึงไง
ครับ
น้องเนสกล้องหน้า
อ่ะส่งเลยค่ะอยากได้กล้องหน้า เมื่อกี้พี่ไบร์ทมาได้ประมาณสัก
อยู่แป๊บเดียวเองใช่ไหม
พี่ไบร์ทอยู่ได้ประมาณสักหนึ่งนาทียังไม่ถึงเลย พี่ไบร์ทมาปุ๊บไปเลย
รีบนะรีบ
ใช่ใช่
เปล่าค่ะเขาบอกว่ามาหาเนส
แล้วใครมารับอ่ะ
นาน มา
กล้าบอกที่ทำงานแบบนั้นด้วยไม่
ไม่ไม่มีอ่ะ ลาไปค่ะ
โอ้ยนี่พิษลาออกกันเลยนะ
ฮะ
เดินสบายชวนเจ้านายมาด้วย
ให้พี่ก้องไปโผล่นั่นน่ะ
เออทำไมก็เขาเดินเดินอ้อมไป
โอ้ยเหนื่อย
เดินตาม
ใครอยู่รอดเหรอ
ใครอ่ะ
นอน
เอ้าทำไมใส่มาสก์มา
เบื่อหน้าจริงเลยเจออีกเลยแล้ว
ทำไมใส่มาสก์มาล่ะวันนี้
เฮ้ย นอนทำไมมีชวน
หน้ากากยิ้ม
เหมือนหรือยิ้มอ่ะ
หน้ากากยิ้มด้วย
นนท์มานั่งอยู่ข้าง
เปลี่ยนจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนโทรศัพท์เอาใหม่ถ่ายรูปก่อน
เมื่อเช้านั่งเล่นแอปพลิเคชันของปริศนาฟ้าแลบ
เออพี่นี่ไงนี่ไงน้องบอมก็เล่นเนี่ย
เห็นคนเล่นกันใหญ่เลย
เออ
ปวดหัวเลย
กูริโกะยกขาข้างไหน
โกรธตัวเองอยู่นั่นแหละเอ้ยสองนาทีไม่พอ
ใช่ไหมไอ้กูริโกะยกขาข้างไหน
ยังไม่ถึงเลย มันสมันไม่เหมือนกันอ่ะ
เนสบอกว่าไม่เคยเลยสามเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
พี่บอลประเมินนี้สูงมาก
หยุด เน่ไปถึงหกเลยนะเมื่อวานเนี้ย
ไม่ใช่
โอ้โห
ช่วยกันตอบ
เราผิด
พี่ได้สิบสองพี่ยังไม่คุยเลย
จ้า
เนสเอใหม่ชื่ออะไรนะ
คือช่วยกันทั้งบ้านนะไม่ธรรมดา
เอใหม่ชื่ออะไรนะ
คนไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไปเหรอ
พี่ใบพลูเหรอ
เออผู้หญิงอ่ะใช่ปะ
เออทำไมอ่ะ
ชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้
ชื่อพี่ใบพลูถ้าน่าจะใช่นะใช่ไหมคนเดียวกันปะ
สวยเหรอ
พี่ใบพลู
เมื่อวานเป็นพยาบาลเหรอ
ช่วยเอาพุงเก็บหน่อยได้ไหม
จะบอกว่าเมื่อวานเป็นอะไรที่แบบว่า โอ
สบายไหมสบายไหมพยาบาลพยาบาลกาชาติ
้ โอ้ สุดยอดมากค่ะ ร้อนคือแบบมันโอ้ยร้อนมาก ร้อนมากแล้วแบบไม่รู้จะนั่งอยู่ตรงไหน ไม่รู้จะนั่งอยู่ตรงไหนจริง
คนแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ
จีนปจีน
โอ้โหพวกพี่เหมือน
โอ้ยทหารเป็น โอ้ยสี่สิบกว่าคนอะ
ยิ่งกว่าปลากระป๋อง
มีทหารด้วย
จะเข้า
เอาเขาเอาทหารจริงมาลง
เปียก
แล้วคือก่อนเราเข้าฉากก็นอนตายกันอยู่อะแล้วก็แบบเวลาจะเข้าน้ำก็ต้องโอ้ขอโทษนะคะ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 
ค่อยๆย่างไง
ก็คือแบบโหเยอะมากอะ
ต้องไปช่วยใช่ต้องไปช่วยเขาจริงไหม
ช่วยช่วยช่วย แต่เจอผัวตัวเองก่อน
มีเลือดไหมเอฟเฟกต์
โอ้ยมีมีมี มี แต่หนูไม่โดนนะ พวกน้องเขาอะโดนน่าสงสารเหนียวอะอีแล้วร้อนกันเหนียวเหนียวอี
เนาะ
ทรมาน นอนอยู่เฉยๆก็โดนน้ำแดงราดใส่
เบาหวานขึ้นเลยอะ
เขาใช้น้ำแดงหรือว่าเขาใช้นี่อ่ะ
แล้วแถวนั้นมดเต็มด้วยอะแบบลุ้นมากเลยอุ้ยน้องจะโดนมดกัดไหมวะมดตัวเท่าบ้านเลยนะ
ร้อนก็ร้อนมดก็มดเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเหนียวก็เหนียวด้วยแบบ
เปล่ากองนี้ประหยัด
น้ำแดงแปลงร่างเหรอ
ชุดทหารอะ
อืม
เอล
ไม่
มัน
หนา
แดง
เต็มยศอะ
หนาหนาหนาๆด้วยนะ
บลูเบอร์รี่ไม่เป็น
น้องมันน่าจะเหนียวเหนียวหวานหวานมันจะแดงไปไหม
บายโชคดี
ไม่ ถ้ามันไอ้นั่นมันไหลเร็วไปมันต้องเร็วบอยค่อย
แล้วแล้วเวลาที่แบบเขาทำกระอักเลือดทำไง
สงสัยจะกระอักน้ำแดงอะเพราะหวานไป
เขาก็อมไว้ไงเวลาโดนต่อย
แล้ว มีใครมาบ้าง
หวานมากเลย
ไบร์ทไอซ์ปอเห็นว่าเอมเงี้ยป่ะพี่กระชานนท์
ต้น
เออพี่ต้นแค่นั้นแหละพี่
พี่ไอ้ไงพี่ไอ้
พี่ นับแล้วนับแล้ว
ไม่รู้เลย
ๆพี่หลีออก
ฮะ
กลับดึกเปล่าเมื่อวานกลับดึกฮะอะไร
นั้นผมก็มา
นันหง
เออเองว่า
อ๋อจำได้เลย
มากับ yes or no yes or no
<laughs>พูดพูดดี
accent นิดนึง
yes or no
ๆอ๋อ no เออมิต้องมี
accent หน่อย
accent หน่อย
มากี่โมงอ่ะ ไม่รู้ใช่ไหม
จะกลับแล้ว
แรงมากก็ยังไม่มาเลย
อ๋อ
แหม
เขาน่าจะมาแบบมาสวยเลยแหละเพราะเขามากับทีมหนังอะ
แล้วเนทมาแบบไหน
มาแบบเงี้ย
เอาแบบเนี้ยแหละ
มาแบบอย่างเงี้ยแหละ
นี่ก็สวยแล้ว
บ้า
หนีเสียงสูงนะ
พูดเป็นเล่น
ไปกอไปหลอกน้องมันนี่นี่
พี่พี่บอล
นี่อะไรอย่างงี้
คนเขาจะชมอย่าขัดเดี๋ยวก็ไม่ถูกหวยหรอก
เอา
โอ้ไหนจะให้หวยไม่ใช่หรอ
เฮ้ยฝันยังฝันยังฝันยัง
เนทบอกเข้ามาจะให้หวย
ยังไม่
พี่มาเพื่อการนี้แหละ
ไม่
เฮ้ยวันนี้จะให้หวยไม่ใช่เหรอ
ชาร์จแบตมาเลยเห็นไหมมัวแต่หลงทาง
เอา
หกตัวตรงมา
พอถามเรื่องหวยเบี่ยงไปเรื่องอื่นเลย
น่า แถวนั้นน่าจะมี
ทุกคนเข้าแถวบอกจะให้
ไปไปเอาดับหน้า
เอาไหม
มี power bank เหรอคะ เอาค่ะ
เดินไปแป๊บนึง
เดินไกลไหม
ไม่ไกลนี้
ชาร์จเลยอ่ะ
แล้วแต่
โอ้ย
เดี๋ยวขอกุญแจรถพี่บอลเดินไปเอาให้หน่อยได้ไหม
อืม
อยากนั่งแล้วอ่ะ
นั่งสิคะไปสิลูกไปตรงนั้นสิลูกไป
หาไม่เจอ
หาของกินแล้วเว้ยครูครู
อุ้ยนางหิวแล้ว
ครูไม่เอาน้ำนั้นให้กินอ่ะเอาน้ำบีทรูทไปดิ
เนทอย่าเพิ่งเจาะ
เอาไปเลยครูเอาไปเลย
ไม่ใช่ไอคอไม่ถึง
นะ
ห้า
เรียกเรียกพี่กล้องมาถือ พี่เนทรอแป๊บนึงดิน้องบอม